สวัสดีครับผมนะครับตอนสองครับ ใส่ลอตเตอรี่ปั้นครับ คุณพ่อวัน วันเขาแล้วครับ เมื่อนี้แล้วจากบุญงานบั้งไฟ มาบ้านเขาครับซ้ำวันหยุดครับวันอาทิตย์ คุณพ่อวันเขาก่อน บ้านบ่ต้องหว่านถี่มาก หญ้าบ่ค่อยตายไปได้แล้วหญ้าก็หลายครับครับ หน้ากับผมเอง หวาน เดี๋ยวผมสิไปคาดทางพุ่นครับอีกไร่หนึ่งใช้ค่อยเล็กโอ้รถไถสิลงบ่ได้ เอาให้นี่แล้วตัวนี้
ไถ ทับมัน
ไถทับเลย ปั้น ปั้นอีกรอบบ่ บ่แม่นไหมให้บอนมุมแม่น บ่ต้องไปคาดบ่แล้วหรอบ่ อ๋อ โอ้จะได้ปั้นอีกรอบนึง แล้วก็ ปั้นก็ดีกันแล้วเพราะหญ้าจัง ตายนำ นะครับ เศร้าเดี๋ยวปวดขาอย่างรุนแรงเลยครับ เอาแต่จับแรงจัดเจ็บคิงอยู่ครับเพราะว่า ต้องโดนเรียกว่าจับไว้เล็กอย่าเรียกก็ต้องเจ็บคิงแน่หน่อยครับ ครับรถไถหน่อยต้องเสริม ล้อเด้ เอาคือเศร้าไว้อะ มันเบิดบ่ เอา ครับ มีนาอยู่ห้าให้ครับผม ห้าผืน หนึ่งสองสามสี่ห้าครับให้อยู่ข้างหุ่นครับ มีใช่มีแล้วครับ ที่นาแล้วกับพ่อได้กินอยู่ครับ มุมปีอยู่ แต่ละหกสิบห้าสิบสอบ ครับเถียงนา เหมือนเลี้ยงวางที่ผมอาจจะได้มานอนเฝ้าอยู่หน้าพี่แหล้วครับ ห้องน้ำพร้อม นี่ครับ เขา ลงจากบ้านที่ครับครับผม เดี๋ยวมันจะไม่สวย เดี๋ยวผมจะไปคาดให้เบิ่งอีกครับ เช้าผมก็ถ่ายอีกแล้วครับคลิปหนึ่ง ถ่ายให้ให้อีกแล้วครับ นี่ผม ถ่ายเออขาดเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับงามบ่ฝีมือผมเองนะครับ ลูกอีสานนี่เด้คนอีสานเฮ็ดเป็นอยู่ครับ คาดเอาเลยครับบ่ได้ไถ ต่อจากคลิปเมื่อเช้าเลยครับ ผมจะเอาคันนี้ผมผมจะไปคาดให้นี่ครับ จะเป็นแต่จมริบเลยบ่ให้เนี่ย ฮะ เออ อ๋อเปียงเนี่ยไปปั่นอีกหลายรอบ นี่ผมสิผมสิถ่ายให้นี่ครับบัดที่นี้ผมสิคาดให้นี่ สิบ่ลมเพราะป่านยังบ่ล่ะรถ รถค่อยเหล็กผม ไปครับผมคาดสิบ่ลมซะบ่ล่ะครับ โอเคอยู่ รถไถลงบ่ได้ครับเลยได้คาดเอาแบบนี้เลยครับ เพราะว่า นี่ครับ พันธุ์ข้าวปลูกก็ได้ครับข้าวแบบ หว่านข้าว พวกบ้านบ่ต้องหว่านที แต่เม็ดพวกเขารีบเขาก็เซาออกครับ เขาไปแช่น้ำก่อน เสียคือยังครับ มีน้ำสางผมด้วยครับ น้ำสาง หน้าผมเอง น้ำหลายอยู่ครับช่วงนี้ นี่นะ เก็บเต็มสาง นี่ครับโครงการคอกงัว มันก็พอเฮ็ดได้ส่ำนี้ครับยังละมุงหลังคาอยู่ หญ้า นั่นก็ปลูก หญ้าให้งัวได้นี่ครับบ่แม่นป่าอ้อยเด้อ ปลูกหนอ เซาเมื่อยก่อนครับขาดได้ครึ่งหนึ่งแล้ว อันนี้ย้านรถไถลงไปปั่นเลยครับ เพราะว่าดันใหม่ เพิ่นก็เอาควายเหล็ก รถไถเดินตาม หญ้าก็งามครับแต่งัวเนี่ยมีจักตัวอยู่ครับ อยากบ่มีเงินซื้องัว แต่คอกนี่เฮ็ดไว้เรียบร้อย บ่อิหยังก็คือของของแดงมันดอก ซื้อท่อมาใส่วะ ในการที่ท่อ
ดัง
อืม ดังม่วนดีอยู่ พาชม เถียงครับ ชมที่ชมทุ่ง นี่ หลังจาก เริ่มสวงหน่อยแล้วครับ มื้อเช้านี่โอ้บ่ไหวเก็บ เรียบร้อย น้ำก็มี นี่ครับขาดได้ครึ่งหนึ่งแล้วเซาเมื่อยก่อน ไม่ไหวไม่ไหว ไถไว้แล้วครับเดี๋ยวสิ จม มันจะคา แต่นี่ยังบืนแต่ แต่ส่ำนี้ยังบืนไปยากอยู่ครับ ยาก สุดยอดอีกแล้วครับมื้อนี้ เมื่อย พามาชมทุ่งชมสวนครับมื้อนี้ บ้านเขาพี่คุณพ่อบ้านเขาทาง ครับ ปีนี้น้ำแต่เก่าได้สูบน้ำใส่ ปีนี้ ปีนี้ได้สูบน้ำออกจากไร่นาครับน้ำหลายโพดหว่านข้าวบ่ได้ นะครับเฮ็ด มี ที่บ่หลายเฮ็ดเฮ็ดพอได้กินนี่แหละครับ พอได้กินพอได้อยู่ เดี๋ยวนำไปเบิ่ง รถคันน้อยๆนะครับ น้องเขยนี่แหละครับผู้ขับ ขับรถไถ อย่างเดียวแล้วปั่นบ่ดีปานใดครับหญ้ามันจะเกิด พ่อกำลังหว่านครับ เตรียมดินแล้วก็หว่านข้าวบัดนี้ บ่นี่คือบ่เปียก ต้องใช้ตีน ล้อข้างๆเลยครับประสันปั่นบ่ไปเด้อรถซ้ำนี่ ปั่นบ่ดามอยู่ ติดอย่างเดียวนั่นได้น่ะรถหนาน้อยครับ ทินกับวานตุ่มเลยครับบาน ใส่น้ำพร้อม ใส่การเด้ใส่ตีนตะขาบลงไป เข้าท่าอยู่ครับ คันบ่ใส่ตีนตะขาบใส่ด้านข้างไปบ่ได้เลยครับสิฟรีลอยๆๆอยู่หั่นล่ะ ได้การอยู่เด้ครับ โอ้ยเจ้าคืองามครับแต่ว่า แต่เก่าก็เป็นไร่นาแหละครับเขาเจ้าไถปลูกอ้อยเบิดแล้วครับ ของเขาเจ้าเขาเจ้ามีนาหลายคือผมบ่นาบ่เยอะก็เลย เอาส่ำนี้แหละครับเฮ็ดพอได้กิน เฮ็ดหลายหลายก็เมื่อย เอาพอได้กินนี่แหละครับ ครับผม ขอบคุณหลายเด้อครับเด้อติดตามช่องคนอีสานช่วงที่มา เตรียมดิน คราดนาไว้ถ้าหว่านข้าวครับ แล้วพ่อเป็นคนหว่านผมเป็นคนคาดเดี๋ยวไป เซาเมื่อยแล้วครับเดี๋ยวไปคาดต่ออีกก่อนครับ มา น้องไอดาก็มาอยู่ครับแต่เขาเมียแล้วครับ น้องสาว เรียน ผมแล้วก็พ่อแล้วก็น้องเขยครับ มาเฮ็ดกัน ผม ขอให้อยู่ดีมีแรงทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับ อย่าไปคาดนาต่อกันครับผมสวัสดีครับ